ชิมหน่อยแล้วชิมหน่อย
ว้าว
ว้าว
น่ากิน อร่อย
สวัสดีค่ะพบกับรายการทุ่งแสงตะวัน ประเทศไทยของเราเป็นประเทศที่โชคดีมีภูมิอากาศที่ดีแล้วก็มีพืชพันธุ์ต่างๆที่หลากหลายมากเลยงอกงามตามฤดูกาล อย่างเช่นฤดูนี้เราอยู่ใต้ต้น แคนาแบบนี้นี่ค่ะเอาไปทำอาหารได้นะคะยัดไส้แล้วก็ไปนึ่งนุ่มนวลแล้วก็อร่อยมากเลย แต่ว่าวันนี้จะไม่ได้พูดถึงเมนูแคนาค่ะ เราจะพูดถึงเมนูของคนขมุ เป็นกลุ่มคนขมุที่บ้านหินตุ้มค่ะอยู่ที่อำเภอบ้านไร่จังหวัดอุทัยธานีนะคะมีการสืบสานเมนูอาหารที่น่าสนใจมากมายเลยเด็กๆก็ได้เรียนรู้และร่วมสืบทอดด้วย
ไปเดินไปไหนจะบอกไง
กลากระสะแปลว่าไผ่ผาก
ใครผ่า
ใช่
แต่หนูไม่เข้าใจเลย
<laughs> เป็นภาษาขมุไงบรรพบุรุษเรา
แต่ว่า เดินปุย
<laughs> กลากระสะ
หวานไหน แล้วเดินไปไหนเนี่ย
ฤดูกาลหมุนไป ปีนี้ฤดูร้อนมาถึงแล้วพืชผักบางชนิดที่เคยงอกในฤดูหนาวเริ่มน้อยลง ในขณะที่พืชพันธุ์หน้าร้อนเริ่มงอกงาม
อ่า ค่อยๆเดินนะเด็กๆ
ในบ่อน้ำพี่แตง
ปีนี้บ้านหินตุ้มอำเภอบ้านไร่จังหวัดอุทัยธานีคึกคักมากเลยค่ะเด็กๆลูกหลานพากันสนใจเรียนรู้การทำอาหารท้องถิ่นเป็นเมนูพิเศษเมนูอาหารชาติพันธุ์ขมุค่ะ ที่บ้านหินตุ้มนี่นะคะ เป็นหมู่บ้านของคนไทยเชื้อสายขมุที่ยังเหลืออยู่ ถือว่าเป็นกลุ่มสุดท้ายของอุทัยธานีก็ว่าได้ ตามประวัติเล่ากันมาว่า บรรพชนชาวขมุที่นี่ เดินทางอพยพมาจากเวียงจันทร์เมื่อต้นรัตนโกสินทร์ สื่อสารกันด้วยภาษาขมุและภาษาลาว น่าเสียดายที่ภาษาขมุที่หินตุ้มทุกวันนี้เหลือน้อยลงแล้ว แต่ที่ยังเหลืออยู่ชัดเจนก็คือ อาหารขมุ ที่อยู่คู่ครัวเรือนเสมอมา ไม่เคยหายไปไหน
อ่าเด็กๆถึงแล้วเนี่ยไผ่ผากที่เราจะไปทำหลาม
แล้วไผ่พามันต่างกับไผ่ธรรมดายังไง
ไผ่ผากสังเกตดูนะ
ครับ
เด็กๆใบเขาจะใหญ่
ครับ
ลำเขาก็จะเล็กกว่าไผ่นวล ไผ่นวลใบจะเล็ก
ครับ
อ่าไผ่ผากใบจะใหญ่เขาจะนิยมใช้ไผ่ผากทำ
หลามหลาม
หลามไก่เพราะว่าจะได้ความหอมของ ลำไผ่
ไผ่อ๋อ
ข้างในจะมีขุยเล็กๆเดี๋ยวลุงอูจะตัดให้ดู
ครับ
ความหอมก็ได้จากตรงนั้นอีกส่วนหนึ่งไปเราไปกัน
ขึ้นข้างบนเหรอ
อ่าเดี๋ยวจะถางให้ขึ้น
โอ้โหขึ้นจากข้างบนมีดคมมาก
อ่า
เก่งมาก
อ่านี่แหละไผ่ผากเห็นไหม
อ๋อ
อืม เราจะไม่เลือกลำที่มันแก่เกินไป เราจะเลือกลำประมาณนี้ ประมาณนี้ เพราะว่าถ้าลำที่ยังอ่อนอยู่อ่ะเขายังจะมีน้ำฉ่ำอยู่ในเนื้อไผ่
ครับ
เวลาเราเอาไปทำหลามเราต้องก่อไฟใช่ไหมล่ะทำเหมือนข้าวหลามอืมเขาก็จะไม่แห้งเร็ว
ครับ
พอไม่แห้งเร็ว หลามที่อยู่ข้างใน ก็จะต้องใช้เวลานานใช่ไหมครับ
ครับ
ก็จะได้สุก
อ๋อ
ถ้าลำแห้งเกินก็จะไหม้ก่อนเดี๋ยวเรามาดูข้างในที่ว่าเป็นขุยเล็กๆส่วนหนึ่งก็จะได้ความหอมจากตรงนั้นนะครับ
ครับ อ๋อ
เดี๋ยวลุงอุ๊ดตัดให้ดู
โอ้
อ่า
มันเหลืองอ่ะอุ้ยเหลือง
นี่นะ มาดูใกล้ๆได้เด็ก อ่า เนี่ย เนี่ย
อุ้ยจับไม่ได้
ตรงนี้ทานได้
จริงเหรอครับ
ไม่ต้องเอาออก
ลองจับดิ
อ่าอย่าไปโดนผิวข้างๆนี้นะคม
คันไหม
อืมเนี่ยเราจะได้จากตรงนี้
อืมนุ่มมาก มันนุ่มอ่ะ
ใช่
เนี่ย
นอกจากทำ
การทำอาหารมีภูมิปัญญาปู่ย่าตายายซ่อนอยู่ เป็นเสน่ห์และเป็นความอร่อย อย่างเช่น ถ้ารู้จักเลือกชนิดไผ่ได้ดี อาหารก็จะยิ่งอร่อยค่ะ
โอ้ยยังใหญ่ ยาวด้วยโอ้
โอ้
<laughs> ระวังหัวนะครับ
ไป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 
<laughs> เออ
ไผ่ผาก
เดะสอง
ลำต้นสูงใหญ่เขียวสวย เนื้อไม้ไม่แข็งจนเกินไปไม่มีหนามด้วย
อันแย่ๆออกกะ เรียนกะ เอาไม้อันเล็กมาก่อน
มีมากทางภาคใต้ แล้วก็ที่อุทัยธานีกาญจนบุรีค่ะ
เดะอันตองวางมาก
หลายพื้นที่
เออ
นำไปทำเครื่องใช้ในบ้านสานเป็นเข่ง
หนักอีกเนี่ยเอออันตองวางมาก
เป็นตะกร้าใส่ของ ชาวขมุบอกว่าถ้าจะทำเมนูหลามไก่
เดะเดะขี้กะ บอบ
ต้องใช้ไผ่ผากเท่านั้น หลามไก่ถึงจะหอมนุ่มอร่อยเป็นพิเศษค่ะ
ใครจะแบกลำไผ่มั่ง ไหวไหม
โอ้
แบกเอาอันนี้ เดี๋ยวลุงวุฒิกับพี่โมจะเอาอันนี้ละ
โอ้ เออก็ไม่ค่อยหนักนะเนี่ย ดูเหมือนหนักแต่ก็ไม่หนัก มันชิวอ่ะอืมเกือบเข้าหัว เบาๆอ่ะ
แบกแข็งแรงแบกอะ
วันนี้ไม่ได้มีแค่เมนูเดียวนะคะ ระยะนี้ดอกเครือเถาขนเริ่มบานแล้วเครือเถาขนคืออะไร
แดงขอหน่อย เออในที่สุด
ตามไปดูกันค่ะ
ตาครับสวัสดีครับ
ดอกเครือเถาขน
แก่แล้ว
มาพร้อมกับสายลมแห่งฤดูแล้ง
กิน
ดอกสีเหลืองอ่อนบานเต็มเลยค่ะที่หน้าบ้านคุณตาอัด
อ่าเหลืองๆก็ได้ถ้าถ้ากำลัง ดีอ่ะ
เด็กๆบอกว่าเห็นอยู่เป็นประจำ
แถวนี้
บางคนไม่รู้มาก่อนเลยนะคะว่าดอกเหลืองๆเนี่ยกินได้
เออ เออดอก
อย่าว่าแต่เด็กเลยค่ะ
ตูมๆกินได้
ผู้ใหญ่บางคนก็ไม่รู้เหมือนกัน นึกว่าวัชพืช เกือบพลาดไปแล้ว วันนี้ต้องได้ลองชิม
ก็ใส่ได้เพราะว่าแต่
คุณตาอาจจะพาเด็กๆเก็บดอกไม้เอามาทำอาหารค่ะ
ยังไม่เคยแกงใส่กิน
ไหนดูหน่อย
แกงใส่ปลาย่างอย่างเดียวรสมันมันเข้ากับปลาย่างนะดอก <laughs> ถ้าตูมใหญ่ๆงั้นไม่เอาแล้วมันแก่แล้วนะ
เครือเถาขน เป็นไม้เถาตระกูลเดียวกับมันเทศผักบุ้ง เครือเถาขนมักจะเลื้อยตามต้นไม้ใหญ่บ้างขอนไม้บ้าง
รอเลยตามไปต่อ
ส่วนที่บ้านคุณตาอัด เลื้อยเป็นสนามหญ้าหน้าบ้าน ช่วงหน้าร้อน
นี่ไงเครือเถา
ออกดอกให้เก็บกินกันไปเลยค่ะ ดอกอ่อนๆตูมๆ อร่อยกำลังดี ส่วนดอกเหลืองๆบานแล้ว ก็อร่อยนุ่มเหมือนดอกแค จะใส่แกง หรือต้มจิ้มน้ำพริกก็เลิศค่ะ
เราเก็บเครือเถาขนได้เยอะแล้ว เพื่อนๆต้องไปเก็บผักอย่างอื่นอีก ไปกันเลย
เรื่องสนุกในหน้าร้อนปีนี้ที่บ้านหินตุ้ม อำเภอบ้านไร่ จังหวัดอุทัยธานี คือการรวมตัวกันของผู้ใหญ่และเด็กๆ ทำอาหารกินด้วยกัน อาหารชาติพันธุ์ขมุ เด็กๆแบ่งกลุ่มกันตามความพอใจ น้องแบล็คช่วยคุณตาอัด เตรียมกระบอกไม้ไผ่ค่ะ
ไม่ขาดละมั้งไม่ไหวอ่ะ
โอ้ย ตอนลุงทำมันง่ายแต่พอทำเองมันยาก
กระบอกไม้ไผ่ถูกส่งต่อให้คิมกับแตงโม เตรียมปรุงหลามไก่กับคุณป้าค่ะ
ข้างในครกมีอะไรบ้างครับ
มีพริก มีข่าตะไคร้ใบมะกรูด เออแค่นั้นใช้ได้แล้วเดี๋ยวไปทำให้แม่กินที่บ้าน
เมนูหลามจะเรียกว่าเมนูอาหารป่าก็ได้นะคะ คือสมัยก่อนเนี่ยเวลาเข้าป่าเข้าไร่ ชาวขมุก็จะหาวัตถุดิบจากธรรมชาติ ฟันลำไผ่นำมาเป็นภาชนะใส่เครื่องอาหารต่างๆ แล้วก็นำไปเผาไฟให้สุก ว่ากันว่าเนื้อสัตว์อะไรก็ตามที่ขึ้นชื่อว่าเหนียว เอามาใส่ในกระบอกไม้ไผ่ทำหลาม จะนุ่มอร่อยทุกเมนูค่ะ ไหนๆก็มาเยือนชาวขมุแล้ว
จะบอกว่า
ขอให้น้องแตงโม
อาจอกทำนะ
สัมภาษณ์คุณป้าเป็นภาษาขมุให้ฟังกันค่ะ
อันนี้แต่ยัง
อ่ะอ่ะ
ลูกแตงจากเมื่อเมื่อ
แต่งสกกระเบื้อโอ้แต่งพริกแกงโอ้แต่ไข่เอี้ยว
ไม่เข้าใจ เอาข้าวไปตำในโคกแล้วก็เอาใส่พริกแล้วก็เอาไปคลุกกับไก่แล้วก็เอามาใส่ในไผ่แล้วก็ไปเผา
ขอบคุณในความพยายามของแตงโมนะคะ สงสัยต้องใช้ภาษาขมุให้บ่อยกว่านี้แล้ว
บอกลงข้างล่าง ติดติด
ทำหลามไก่ เหลือแค่ขั้นตอนเอาไปเผาไฟก็จะได้ชิมแล้ว
แข็ง
ว่าแต่เมนูแกงเครือเถาขนเป็นยังไงบ้างแล้วคะ
โอ้ย
หอมอะ
เขารู้ได้ไงครับว่าดอกเครือเถาขนเขากินได้
พ่อแม่ปู่ย่าตายายพากินอย่างนี้ตั้งแต่เล็กมาแล้ว
ตั้งแต่ผมเกิดมาผมยังไม่เคยกินเลยครับ
มันเป็นแกงของขมุใช่ไหมคะ
อ่าเขาก็กินกันตั้งแต่ดั้งแต่เดิมมาแล้ว เป็นร้อยๆสองร้อยปีมาแล้ว <laughs> เขาว่าอพยพมาจากเวียงจันทร์ครับ ดั้งเดิมนะ ต้นเดิมเลย
คนขมุหรือกัมมุอยู่ใน สิบสอง ปันนา จีน ลาว และไทย เคยอพยพย้ายครัวมาตั้งแต่สมัยต้นรัตนโกสินทร์เมื่อ สองร้อย ปีก่อน มีคนขมุในภาคกลางไม่มาก เช่นกาญจนบุรี อุทัยธานี ส่วนใหญ่อยู่ทางภาคเหนือ อย่างเช่นเชียงใหม่ เชียงราย ลำปาง น่าน แต่ละพื้นที่อาจจะมีสำเนียงการพูดที่แตกต่างกันบ้าง แต่มีคำศัพท์ต่างๆร่วมกัน คุยกันได้ เรียกว่ายังพูดภาษาเดียวกันค่ะ ลุงลุงบอกว่า วัฒนธรรมร่วมที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งของคนขมุก็คือ อาหารนี่เอง
อ้าวใส่ได้เลยหัวปลี
ไม่เห็นแสบตาเลย
ความสนุกในมื้ออาหาร คือการได้ร่วมมือร่วมใจกันทำ คนนั้นทำแกง คนนี้ทำหลามไก่ จากอาหารที่อร่อยอยู่แล้วด้วยวัตถุดิบ และฝีมือพ่อครัวแม่ครัว ยังอร่อยเพราะบรรยากาศ และความผูกพันร่วมกันนี่เอง ปาร์ตี้หลามไก่เริ่มแล้วค่ะ
หิวภาษาขมุแปลว่า วาอุย
ว้าวุ่น
วาอุย วุ่น วาอุย วาวุ่นวุ่นวาย
ลองชิมหน่อยลองชิมหน่อย
ว้าว
มี
เราทำเลยนะ
เยอะมาก
เยอะมาก
เอาถ้วยมา
เราทำเลยนะเนี่ย
ว้าว
เอาอันที่ใส่แกงอะ
ภาษาและอาหารทำหน้าที่บันทึกเรื่องราวต่างๆในอดีตเอาไว้อย่างดี แต่เมื่อเวลาแปลเปลี่ยน บันทึกประวัติศาสตร์เหล่านี้อาจจะถูกมองข้ามและรางเลือน การที่ผู้ใหญ่ได้นำพาเด็กๆให้เดินทางท่องอดีตด้วยการทำอาหารและการสืบสานภาษา คือการรื้อฟื้นอัตลักษณ์และคุณค่าให้กลับมามีชีวิตชีวาอีกครั้ง เรื่องราวของขมุบ้านหินตุ้มฝากไว้ในมือของเด็กๆค่ะ
วันนี้หนูได้มาทำหลามไก่ ที่บ้านเกิดตัวเองค่ะ ภูมิใจมากๆ
มันหอมและไก่มันนุ่ม ฉีกเป็นชิ้นๆแล้วก็กินครับ แล้วก็ น้ำมันก็อร่อยด้วยครับ มันอร่อยตรงที่พิถีพิถันที่เราต้องไป ทำเองแล้วเราก็ มากินครับ มันยากตรงที่ต้องเอามาทำเองครับ ง่ายที่สุดคือกินครับ
ขมุบ้านเราที่ยังมีอยู่ก็จะมีพวกอาหารค่ะ ประเพณีต่างๆค่ะ เช่นปิดบ้านค่ะ
ภาษาพูดค่ะ รู้สึกดีใจแล้วก็ภูมิใจในตัวเอง ได้พูดขมุให้ทุกคนได้ฟัง แล้วก็ทุกคนก็ชื่นชมด้วยค่ะ
เราต้องสืบสานประเพณีต่อไปครับ อย่างเช่นทำอาหาร ทำอาหารขมุ แล้วก็เรียนภาษาขมุ แล้วขมุ จะไม่จางหายไปครับ
ลามซัมเมอร์
ทุกวันนี้โลกของเรามีความเปลี่ยนแปลงไปมากมายเลยนะคะ หลายๆเรื่องที่มีค่าตกหล่นหายไประหว่างทาง กิจกรรมในวันนี้ทำให้เรารู้ว่าเรื่องราวและภูมิปัญญาของคนขมุที่บ้านไร่อุทัยธานีจะยังคงดำรงอยู่ให้เด็กๆสืบสานต่อไป และหวังว่าเรื่องราวของวันนี้จะทำให้ใครหลายๆคนชักชวนเด็กๆเรียนรู้เรื่องอาหารในท้องถิ่นของตัวเองนะคะ พบกับรายการทุ่งแสงตะวันใหม่สัปดาห์หน้านะคะ สวัสดีค่ะ